โอเค ก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมนี่เองไงมุกซ่าเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวทางดาบซิดนะครับผมนะ ก็เป็นดาบใหม่เนาะที่ถูก rework เข้ามานั่นเองครับ ซึ่งอ่าแบบ V แรกเนี่ยผมไม่ทันนะ เรียกง่ายผมขอเรียกเป็น V นะ อันนี้คือ V สองแล้วกันเนาะ ขอเรียกเป็น V แล้วกันนะครับ ก็นะ V หนึ่งเนี่ยคือผมไม่ทันเนาะ คือนั่นแหละครับผมมาเล่นตอนที่อ่ามันมีอุราอุเมะอ่ะเออ เนี่ยมีอุราอุเมะนี่ตรงนี้นะครับ เล่นไปตอนนั้นเล่นยังไม่ทันก็เลยยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีซิดเนาะ ก็รอบนี้คือเขาเอากลับมาโดยการเป็น rework นั่นเองนะครับ rework ก็เป็น วี หนึ่ง rework แหละนะครับผมโอเคมา ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันควรมันคุ้มไหมนะครับ ถ้าสมมุติเราจะทำเนี่ย ซึ่งของเนี่ยมันไม่ได้หายากอะไรเลยนะครับ เหลือแค่หายากก็คือเจ้าดันแดงนั่นเองนะครับ เออเนาะพอเท่าแดงเนี่ยคืออันนี้คือหายากจริงเนาะโอเค เดี๋ยวเราไป ให้ท่านผู้ชมดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นอย่างไรนั่นเอง ซึ่ง เกาะลิงเช่นเดิม ไม่มีเป็นเปลี่ยน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะเกาะลิงนี่คือเป็นที่รีวิวของผมเลย อ่ะ เรามาถึงแล้ว ซึ่งผมจะไม่ให้ดูเรื่อง damage แล้วกันเนาะ เราให้ดูแค่ skill ว่ามันตีไหม damage ก็ได้ <laughs> damage ก็ได้แค่นี้ครับ อ่าเนี่ย เอาเวนเขียนผิด อ่ะ damage แล้วกัน ก็รีวิวแบบเปิดฮาคีด้วย แปะ อ่ะ เรามาดูทางด้านตีปกติกันดีกว่านะครับว่ามีกี่ฮิตแค่นั้นเองเนาะ รูป อ่ะรูปร่างการโจมตีก็จะประมาณนี้นะครับ มึงจำปีเลยว่ะ <laughs> มองไม่เห็นว่ะอ่ะอยู่งี้นะ หามุมไงดีเนี่ย มืด อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสี่ฮิตนะครับ ซึ่งประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่ง damage ก็ โป๊ะสามหมื่นสามหมื่นเจ็ดนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ถือว่าแรงนะท่านผู้ชม นี่เห็นปะ แรงมาก เวอร์อะมันแรงจนเวอร์อะท่านผู้ชม มันแรงจนเวอร์เนี่ยดู ตีปกติก็ปุ๊เมื่อกี้สี่หมื่นเพราะว่ามีหน้ากากนะ มีหน้ากาก Hollow นะ เป็นสี่หมื่นหกนั่นเองนะครับ อุ้ย หน้ากาก Hollow นี่คุ้มค่านะครับ อย่าลืมทำอย่าลืมไปหานะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาได้นะ เป็น artifact อะเนาะ ลงดันแดงก็มีโอกาสได้เหมือนกันครับ แถมมีโอกาสได้ผลโอเปะด้วยนั่นเองเนาะ โอเค มาต่อไปมาด้าน skill Z กันดีกว่านะครับ skill Z โอ้ชิสเดี๋ยวเราจะให้ดูมุมระยะไกลนะครับ นะ เป็นการฟันเนาะ ฟันสองทีนะครับ แล้วก็ปล่อยระเบิดออกมานั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน เอามาอีกรอบหนึ่งแล้วนะอ่ะ เนี่ย ฟันสองทีเนาะ แล้วก็ระเบิดวงกว้างนั่นเองนะครับ ก็มาดูเรื่อง damage ดีกว่า เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ทันดูนะครับ ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เนาะ ใช่ไหม อีกสักรอบนึง สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบห้าหรอ อ่าใช่ครับแปดร้อยยี่สิบห้า ก็ถือว่าแรงนะท่านผู้ชมเครื่องบาคีด้วยแล้วเนี่ยนะครับนี่มีเจ้า stat ตันนะครับ แล้วบวกหน้ากาก Hollow น่าจะแรงมากๆนะครับ โอเคครับอย่างต่อไปก็คือ skill X นั่นเองนะครับ ยึบ ปุ้ง แล้วมีเท่าไหร่อะมองไม่ทันมองไม่ทันอีกแล้วนะครับ <laughs> ไวเกิน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบหกหรอ ใช่ไหม เนี่ยอีกสักรอบ เออ ใช่แหละ ครับ ซึ่งครับท่าทางก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่า ให้ดูเก๊ก อ่า แบบไม่เปิดฮาคิแล้วกัน มองง่ายดิ ยึบนี่ครับ ภาพเป็นการแบบปัดใช้ใช้ดาบสะบัดไปก่อนนะ แล้วก็แบบเอาดาบปักพื้นครับ แล้วก็ปล่อยพลังเวทลงที่พื้นแหละนะครับผมนะ <laughs> ก็ถือว่า แรงนะ แรงแล้วก็เท่นะครับ แล้วต่อไปคือ skill C นั่นเองครับ เอ๊ะ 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 damage สองหมื่นสามพันนะครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อเก้าร้อยสิบสามนะครับ สองหมื่น ถือว่า บอสเกิดอีกแล้วคาชิโมะมีคนเข้ามาด้วย โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ท่าทางการโจมตีของเขาเป็นยังไง ครับ อ๋อ อ่าบอกไม่ถูก เอาเป็นว่า ดูแล้วก็คิดเอาเองนะครับ โอเคเนาะ <laughs> โอเคครับอย่างต่อไปนั่นก็คือ Atomic นั่นเองนะครับ เครื่องฮาคิเลย skill V Atomic ครับ โอ้ damage สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยนะ ถือว่าแรงนะครับ เนี่ยอ่าเราจะมาลองมุมดูมุมสูงกันนะครับ เนี่ยครับนี่เอาไม่ใช่ผิดผิดท่าผิดท่าขอโทษครับ ซี วี นะครับนี่ครับจะทำการทำอย่างนี้ แล้วก็ควงดาบแล้วก็ปล่อยระเบิดออกมา ก็ถือว่าเท่แล้วแรงนะอ่ะอย่างต่อไปนะครับ วิธีการได้รับนี่คือหายังไงครับผมโอเค ซึ่ง portal เราจะหาได้จาก portal นะครับ ที่จะเป็นสีแดงเท่านั้นครับ โอกาสที่จะเกิด portal สีแดงก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ซึ่งมันจะเกิด random ทุกเกาะเลยนะครับ ยกเว้นเกาะสีส้มตรงนู้นนั่นเองนะครับ เกาะสีส้มตรงนู้นเนี่ยคือ มันจะไม่เกิดนะ นอกจากที่เรานั้นจะใช้ตัวแดงนะครับ อันนี้ ตัวแดงอันนี้ครับ เห็นไหมนี่นี่อันนี้เลย อ่ะให้ดู ตัวแดงอันนี้ครับ นอกจากที่เราจะใช้ตัวแดงอันนี้ครับ ไปซื้อ เอ้ย ไปไปเสกที่เกาะนู้นนะครับ โอเค ซึ่งส่วนใหญ่อะ portal ที่จะเกิดอะมันจะเกิดตรงจุด spawn ไม่ก็ตรงท่าเรือเนาะ อย่างเช่นไอ้เจ้าเกาะที่มีพวกคาชิโมะเกิดอะไรอย่างงี้นะ จะเกิดที่จุด spawn นะครับ แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยจะเกิดที่จุด spawn เหมือนกันนะ เกาะคำสาปเนาะจุดอ่า arena ก็เกิดที่จุด spawn นะครับ ส่วนไอ้นั่น เกิด อ่าเกิดเกิดที่เกาะ spawn เกิดจุด spawn เหมือนกันแหละนะครับ ส่วนตรงนู้นจะเกิดข้างๆร้านนะครับ ตรงร้านค้าตรงนู้นนะครับ อ่า ที่เหลือจะเกิดส่วนที่เหลือที่ผมไม่ได้บอกเนี่ยก็คือเขาจะเกิดตรงท่าเรือตรงนี้นะครับเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดตรงท่าเรือตรงนี้เลยนั่นเองเนาะซึ่งนะครับการที่เราจะหาคัมภีร์ได้เนี่ยก็คืออ่าถ้าสมมติเราได้เนี่ยถ้าสมมติเราลงดันแดงใช่ปะเราจะได้ทาง Shadow Fragment นะครับ แล้วก็ทาง Shadow Heart เนาะนี่ครับเนี่ยสองอันนี้นะ เออถ้าเราลงเนี่ยเราจะได้มันมาเนาะก็ถือว่าเป็นของที่หาง่ายนะครับ แต่ว่าสิ่งที่หายากก็คือเอ่อคัมภีร์เนาะซึ่งคัมภีร์เนี่ยเราต้องตีซิดเท่านั้นนั่นเองนะครับ คือมันจะโผล่มาที่ wave สิบห้าเนาะเป็นบอสซิดคาเกโน่นะครับก็จะโผล่มานะครับ ซึ่งนั่นแหละครับเราต้องตีซิดให้ตายนะครับ ถ้าเราตีซิดตายเนี่ยมันจะมีของสีฟ้าๆขึ้นมานั่นเองนะครับ ขึ้นมาบนแถบที่เราได้ของนั่นแหละครับ พวกได้เวลได้เงินเนาะมันจะขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ นั่นแหละครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นของสีม่วงนะครับ แต่สรุปมันเป็นสีฟ้าเนาะก็ถือว่ามัน drop ง่ายนะ แต่ว่า เราต้องหาทางดันแดงนั่นเองแล้วก็หาทางเจ้า เอ่อเอ้ยต้องต้องผ่านถึง wave สิบห้าครับถ้าลงคนเดียวอาจจะยากหน่อย แต่ถ้าลงคนเดียวผมแนะนำหมัดนัตสึนะครับหมัดนัตสึเลยนะครับ ส่วนดาบนี่เอาเป็นดาบอะไรก็ได้ที่คิดว่าจะทำให้ตัวเองแบบว่าหนีจากการแบบ หนีจากการ skill แรงๆได้นะครับ อย่างเช่นดาบอิจิโกะเนาะ ยกตัวอย่างนะครับ นี่ครับดาบอิจิโกะซึ่งดาบอิจิโกะจะมีทาง เกสกะเทนโชเอ้ยไม่ใช่ มีทางด้านอันนี้นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยเป็นอมตะชั่วขณะนั่นเองนะครับ แล้วก็มี skill นี้ครับ ก็ทำให้เราเป็นอมตะเหมือนกันก็ไว้หยุดได้นั่นเองแล้วก็ใช้หมัดนัตสึต่อ ซึ่งหมัดนัตสึก็เป็นหมัดที่เผาแรงสุดในเกมและ ผมว่าหมัดเนี้ยมันคือหมัดที่ดีสุดแล้วนะครับ พอๆกับคิรัวเลยเนาะก็เนี่ยแหละครับสองอย่างนี้คือ ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยนะหรือว่าถ้าคุณมีดาบ เจ๋งๆก็ใช้คู่กับฮาคาริก็ได้ครับ อ่าฮาคาริกับโจโจโกโจเนาะก็คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ